ซีรีส์คำนวณบำนาญชราภาพหัวข้อ topic วันนี้ เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,910 บาท ตอนอายุครบ 55 ปี จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนกี่บาท เดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำความรู้จักมาหาคำตอบกัน แม้นะครับจะมีแววว่าประกันสังคมจะมีการเปลี่ยนวิธีการคำนวณนะครับจาก 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยจะเป็นใช้ฐานเฉลี่ยทั้งหมดนะครับตลอดที่ส่งมาทำให้นะครับคนที่เคยส่งมาตรา 39 ในช่วง 60 เดือนสุดท้ายมีโอกาสได้รับบำนาญที่เพิ่มสูงขึ้น แต่ปัจจุบันยังใช้สูตรเดิมอยู่นะครับสูตรนั้นจะเริ่มใช้ในปี 69 เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้สูตรเดิมนะครับและเดี๋ยวจะมีการทยอยอัพคลิปสูตรใหม่ให้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย เราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับบำเหน็จหรือบำนาญเนี่ยมีการเก็บเงินสมทบนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 หรือช่วงต้นปี 42 ก็ได้นะครับก่อนหน้านั้นทางสำนักงานประกันสังคมเองยังไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพจึงต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปคือนับตั้งแต่ ต้นปี 42 นั่นแหละนะครับเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับคิดนะปัจจุบันว่าประกันสังคมมีการเก็บสะสมมาแล้วกี่ปีเราก็ตั้งเลยนะครับ 2568 ลบ 2542 เท่ากับณปัจจุบันคือ 26 ปีนั่นเองนะครับ แต่อนาคตมันจะเพิ่มขึ้นนั่นแหละตามที่เรา เก็บสะสมไปนะครับเงินบำนาญชราภาพจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนและอายุ 55 ปีนะครับ 3 เงื่อนไขนี้ครบได้รับบำนาญชราภาพแน่นอนนะครับโดยได้รับ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับตัวอย่างที่ 1 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,910 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 35 ปีลบ 15 เท่ากับ 20 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่จะได้เพิ่มนะครับเป็น 50% 50% ของ 12,910 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 6,455 บาทนะครับได้รับต่อเดือนทุกๆเดือน ตัวอย่างที่ 2 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,910 บาทนะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 30 ปีลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับเป็น 42.5% 42.5% ของ 12,910 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ 5,487 บาทนะครับ ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือน ตัวอย่างที่ 3 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,910 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น 35% 35% ของ 12,910 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ 4,519 บาทต่อเดือนทุกๆเดือน ตัวอย่างที่ 4 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,910 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือน ส่วนเกินจาก 180 เดือนดังนี้นะครับ คิดดังนี้ 20 ปีลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น 27.5% 27.5% ของ 12,910 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 3,550 บาทนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ตัวอย่างที่ 5 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,910 บาทนะครับ 15 ปีเป๊ะเลยก็ใช้ 20% ได้เลย 20% ของ 12,910 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 2,582 บาท ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลย เรามาดูตารางนี้กันบ้างนะครับ ตารางนี้ในกรณีที่ส่งประกันสังคมตามจำนวนปีเท่านี้ก็จะได้รับบำนาญนะครับ ดัง ข้อความด้านข้างนะครับ อย่างเช่นส่ง 34 ปีได้รับเงินบำนาญ 6,261 ปี61 บาท ไม่ใช่ 61 ปีทุติส่ง 33 ปีได้รับเงินบำนาญ 6,068 บาท ส่ง 32 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,874 บาท ส่ง 31 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,680 บาท ส่ง 29 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,293 บาท ส่ง 28 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,099 บาท ส่ง 27 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,906 บาท ส่ง 26 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,712 บาท ส่ง 24 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,325 บาท ส่ง 23 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,131 บาท ส่ง 22 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,938 บาท ส่ง 21 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,744 บาท ส่ง 19 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,357 บาท ส่ง 18 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,163 บาท ส่ง 17 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,969 บาทนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1 นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ 3 นะทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว